สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับสวัสดีครับอาจารย์สร้างนะครับมื้อนี้มาพบมาพ้อบั้งแรกเลยนะครับลุงหลอดเขามากับพ่อกุ้งอีสานเลยนะครับนี่นะครับ มาถ่ายหางกุ้งอีสานเลยนะครับมื้อนี้ เพิ่นกำลังมัดเล่งหางนะครับ ผม ได้คิวใดครับ 12 นะครับผมนี่มัดเด็ดลุงหลอดครับผู้ใดวักมัดเดียวแขนๆนี่ครับทาบังนี้บังเดียวเมื่อบานเลยนะครับ ผม นี่นะครับ กุ้งอีสานนะครับ ผม นี่ครับอาจารย์สร้างเพิ่นกำลัง
หัวที่สามหาตัวน้อยหนึ่งตอน
นี่นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ลุงหลอดกับซีรายงานผลทางใต้คลิปนะครับ ผมใต้คลิปตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ลุงหลอดนำเลยนะครับ รายงานผลนะครับ รายงานผลเป็นข้อความสดๆใต้คลิปนะครับ ผู้ใด อยากหูผล รายงานเป็นระยะระยะกะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วนะกันนะครับ ผม นี่ครับทีมงาน สวัสดีครับเป็นไง
รุนแรง
เบารุนแรงกว่าวันนี้นะครับผมเหลือตามานที่เก่าเราทีมงานนี้นะครับผม หกไฟล่าสุดหวานเตรียบนะครับสำหรับลุงหลอดหกไฟเลยนะครับผม หกไฟล่าสุดหวานเจี๊ยบหมดเลยนะครับผมนี่เป็นฟอร์มที่ดีมากๆเลยนะครับมื้อนี้มารอลุ้นรอเชียร์ไปนำกันนะครับคิวที่12เท่านั้นนะครับผมฝากติดตามทีมงานกุ้งอีสานไว้ในอ้อมอกอ้อมใจมาร่วมเชียร์บั้งไฟตื่นเต้นเร้าใจไปกับทีมงาน กุ้งอีสานรับรองหวานเจี๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ